สวัสดีครับสวัสดีสาหรับพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ต้นอันยูฟิชชิ่งเรามาอยู่กันที่แกงกระจานครับหมายเล็บวิวฟิชชิ่งพาร์คครับซึ่งเป็นหมายที่เราเคยมาเมื่อคลิปที่แล้วนะครับวันนี้เราเราเลยมาซ้ํากันนะครับนี่ครับนายเอ้ยก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้นอันอยู่ฟิชชิ่งด้วยนะครับวันนี้เราจะมาอยู่กันที่นี่ประมาณไหนรูกก่อนครับไม่ไม่คืนก็สองคืนครับ เพิ่งมาถึงครับวันนี้เป็นเย็นวันศุกร์เพิ่งมาถึงเลยครับยังไม่มียังไม่มีใครเลยหนูหมายสองที่เราเคยตกกันตรงนู้นครับสําหรับวันนี้เราจะตกกันตรงนี้นะครับก็โน่นหมายโลงพังครับก็ไม่มีใครเลยวันนี้นะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันครับวันนี้เรามาถึงก็บ่ายสี่โมงครึ่งห้าโมงนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวทําของก่อนครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลามากน้อยเพียงใดไปรับชมเลยครับ มาครับมาครับโลกินมีปล่านะครับคั้แรกครับยังเวียงไม่เสร็จเลยเออยุยเอามาแล้วเป็นไงเสร็จแล้วโอ้ตัวเล็กดีเดียมันหมานมำหมานม้นมาน,ม,นมานก่อนมันหมาน ครับก็เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเิ้คุวผชปาก่อนถ่ายให่ทันครับเมื่อกี้มันจะหุงข้าวครับสูบหางแหวงด้วยครับโดนอะไรกัดวะโดนแหวงด้วยนะครับเอาละครับเอาต้น เด้อใหม่แก้วเมื่อกี้นี้ได้กระสุนไปตัวหนึ่งโอ้ยตัวใหญ่เหมือนกันครับต้นไม่แพ้เลยครับที่นี่นะครับก็จับไม่คาดฝันแล้วเกิดขึ้นยันได้ครับฝนตกขามาฝนตกครับตกแต่เปลืงเ้าเลยเออได้ตา,าไปาสักสองสามตัวแล้วไม่ต้องกหายน่าจะเป็นดีวันนี้ครับวันนี้ แปดง่าเดี๋ยวมีตารชมกันแล้วกันว่าอันนี้เราจะได้ตามากงมาขนาดไหนแล้วก็ฝนจะหยุดตกให้เราไหมครับก็ชมกันดีกว่ Okay. Know my heart. Everything of my day. I love the way you know my heart. Yeah, all right. The wanna show me now and forever. Go and never be alone again. All day, oh yeah, all day. I let you know that you're my boy. Don't wanna show me.

ไม่มนูเลยอะตากฉีกมาแล้วป่านี้ quá tới trời, trời mà tông nguyên nè đây bà ta xỉu hả đây ta xỉu hả ủa bây giờ rồi không phải đu đi เร็วเร็วเฮ้ยทเอาครับพอครับไม่ใช่โดย ตัว,วครับครับไม่ไหลาลากขึ้นเลยโอ้ตัวไม่ใหญ่ไม่ต้องลองขึ้นมาไปย,ยุ้ยครับครับไอโดก็มาครับงานนี้จะจะช้อนอีกดอ เลยครับจะได้ถ่ายรูปโอ้โหร้อนสิครับใช้สลิงดีกว่าอ,อ,อ้าวครับถ้ามันใช้สลิงจะได้ตัวมันเหรองั้นแสงเอาเลย ตีนด้วยนะแต่ก้อดูตะก้อมันก็กวนตีนกวนตีนดูข้างล่างไม่มีครับข้างล่างไม่มีนะครับจะคนตัวเดียวนะครับจะผาดใหญ่จังเลยคันนี้แต่แห่จริงจริงเคันนี้ I'm ตามไปหน่อยสิโอ้ระซูประปูประูะลากมาเกเงๆฮ่าฮฮาฮ่าอัพช่องเก่งหัว <c oughs> เราะบกใจด้วยลาอยลูกฟาง มีเบ,บ็ดนะหมแต่ไม่รู้หรอกมเล่นลาใหญ่ได้นะหมัวแต่นอนนี่โตนะ,นะเนี่ยอากกนไหนก

กนายครับ ครับพี่ธนาครับตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วครับกับไหลคืนอยู่โดนฝนทุกคืนเลยนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูปากันท้ายคลิปแต่ว่าก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอยงยิชชิ้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูปลาครับ๊ปย,ย่าแล้วเจอกลิปหน้าครับเอาครับเรามาดูปลานะครับ ตอนเดินมาเอาปลา,า,าน,านี่นี่โดมาญาติดีนะถอนเท้าด้วยนี่อันนี้กระชังของน้ากูชีพเขา

นะครับเดี๋ยวอยู่เนี่ยได้โยโอโหอะไรน้าเอาดูของน้าก,กูชิบมั่งล่างไม่เียเลยฮะไม่มีอะไรเลยเหรอ,เอ,อเอาแล้วชโดไปไหนล่ะชโดปล่อยไปแล้วละ่โวะโอ้ม เลยเลยเออ